ตอนนี้เป็นการผ่าท่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งขาคู่ก่อน ดับเครื่องก่อน ตัวนี้เป็นการผ่าท่อ Forza สามร้อยตัวเก่านะครับ ตัวตัวเก่าเนาะตัวปีเก่าปีอะไรวะ เออปีสองพันสิบเจ็ดนี่เป็นน่าจะเป็นท่อเป็นทรงนี้นะตัวแรกตอนนี้ผ่าเรียบร้อยนะฮะเป็นเสียงการเดินเบาก่อน นุ่มๆทุ้มๆมันจะทุ้มใช่ไหมทุ้มๆเนี่ยก็คือว่า ฟังในคลิปเนี่ยอาจจะแบบเสียงเพี้ยนๆนิดนึงให้ใส่หูฟังนะครับเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆไล่รอบขึ้น เนี่ยครับเดี๋ยวถาม ไม่แป๊ดใช่ไหมรอบสูงไม่แป๊ดไม่แป๊ดมันจะจะเป็นทุ้มบูมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็สูตร เดี๋ยวดับก่อน สูตรท่อผมคือไม่ใช่สูตรยิงตรงนะครับจะมีสูตรทำส่วนหน้าเป็นเป็นสูตรที่ผมทำอยู่นะครับเป็นเป็นสูตรทำส่วนหน้าไม่ให้เสียงมันแบบฟุ้งอ่ะไม่ไม่บู๊ตดังๆแรงๆแหลมๆอะไรเนี่ยฮะเป็นการดักเสียงมันด้วยแล้วก็ เป็น เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เบสิกในการมี เอ่อไอเสียย้อนกลับสะท้อนกลับมีมีแรงแรงสะท้อนกลับของไอเสียกลับเข้าไปทำให้รถ ไม่เสียกำลังนะครับโอเคเดี๋ยวลองลองรอบนึง เดี๋ยวลองให้น้องลองรอบนึงนะครับแต่น้องเขาประทับใจมาก ไม่ดังแป๊ดนะครับแล้วก็น่าจะผ่านด่านได้ด้วยคือความดังไม่เกินกฎหมายกำหนด คือให้เสียงดูใหญ่ๆนะครับแต่ว่า ไม่น่าเกินกฎหมายกำหนด คือเหมือนมีลูกค้าเคยเอาไป อ่า เทสแล้วรอบนึงนะฮะบอกว่าความดังไม่เกิน อืม เป็นไงติดมือไหม ติดมือนี่ เอ่อเดี๋ยวไปลองยาวๆแล้วยังไงคอมเมนต์มาให้ให้ฟังบ้างนะโอเคครับ ก็สนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือทักแชท Facebook นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ โอเคขอบคุณมากเสร็จละเรียบร้อยกลับเลยใช่ไหม โอเค บาย